ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ออกก่อนต้องชิงออกก่อน จะเอียงคอยังรีโมทกันทำไมเนี่ย
ลุ้นมันไม่มา
ทำไมต้องเอียงรีโมทเอียงคอก็ได้
ไม่เกี่ยวกับผม
จะหนีผมไปไหนแล้ว
เอากระเจิด
ตามลงมาดิ ตามลงมาดิ
ก็เดี๋ยวคุณชนฮะ
เล่นกันอย่างเดียวเลยไม่ได้ดูน้ำมันเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ผมอีก3 นาที เราตั้งไว้15 13ตัวตายครับตัวตายครับ ผมจะลงแล้วนะ มันจะขึ้นไปทำไมวะเนี่ย
ทำไมลงง่ายจัง
เบาลงเลยอ่ะ
โอ้เบาปุ๊บเลย
ลงเลยอ่ะเบาปุ๊บเลย ประตู
จะหนีออกไปเราผมหลบนะ
รู้ไหมเราต้องไปเล่นตรงนู้นแล้วมันจะไม่โดนประตู
มันมาใกล้จังล่ะ
เอาเดินเขาได้เห็นชัดๆไงแล้วเดินเขาจะว่า เราพลาดไม่ได้ ของคุณเล่นของคุณนั้นเล่นขึ้นไปข้างหน้าผมนี่เล่นแล้วเหินเลยอ่ะ เลยเราเนี่ย ผมลงแล้วนะ
เห็นลงหลายรอบจัง
เอา
ไม่ถึงพื้นสักที
ก็รักน่าเริงแล้วไปลงหลายรอบ
เฮ้ยต้นไม้ขึ้นต้นไม้
อุตส่าห์จะให้นั่นเริงสวยๆซะหน่อย น้ำมันไม่ได้ดูเลยว่ะ เดี๋ยวดูน้ำมันก่อน
เหลือครึ่งถัง
หมดเลย
ไหนบอกว่าจะลงอ่ะ
เหลือครึ่งถัง
ไปดูน้ำมันก่อน โอ้อันยูเป็น1/4 1 เซน1/3ของถัง ได้อยู่เดี๋ยวผมดูผมว่า คุณจะมาไหมผมมาแล้วมั้ง
เมื่อกี้ก็มาลงเลย
โอ้สูงไปว่ะ
สูงก็ลงได้
โอ้เกือบครึ่งถัง
ไม่เป็นไร
แหมตอนนี้จะมีลม ตอนนั้นไม่มีลม
ลงว่าแต่ท่านวิระ
มาแล้วมาแล้ว
มาเหมือนทำท่าจะลง
ยังน้ำมันมีเยอะ
สงสัยผมจะลงก่อนแล้วเนี่ย
โอ้ยขึ้นถัง
หน้าเขาข้างถังนะ
เราโทรศัพท์ผมว่าผมมีทีหลังเนี้ย
สงสัยผม